ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาคลุมผ้าครับ มาคลุมสองคนกับแม่บ้านเด้อมื้อนี้ครับ มื้อนี้มีแม่บ้านมาคลุมซอย กำลังดึงผ้าอยู่ครับ คลุมผ้าเตรียมปลูกแตงแล้วครับผม บอกวิธีการคลุมหน่อยหนึ่งครับผม ก่อนคลุมกะ สำหรับผมก็ฉีดไอ้ฮิวมิกก่อนนะครับเด้อ ฉีดฮิวมิกแล้วค่อยคลุมผ้า แม่บ้านครับ เอา หวัดดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีจ้า ท่านผู้ชม โอ้ย อย่าให้เว้าอะไรต่อ
วันนี้ครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกครับผม มื้อนี้มาคลุมผ้า คลุมแล้วก็ยึดปลูกเลยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ปลูกแล้วก็ปักหลักระบาดที่นี่ครับ บ่หยังเดียว มารับชมคลุมผ้าเด้อครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้ รอบข้างๆ ก็ไถไว้จนว่าหญ้าขึ้นเบิดแล้วครับนี่ บ่ฮู้สิเป็นจั่งใด สิงามไหมบ่รู้ งามคือเก่าหรอวะ อยู่ที่ปุ๋ยที่ยาจั่งว่านั่นล่ะ ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับคลิปนี่ พามาคลุมผ้านี่ล่ะ ให้แม่บ้านดึงไปก่อน กำลังคลุมผ้า โอ้ย จักหน่อยก็ได้ปลูกแล้ว มื้อสองมื้อนี่ล่ะ ยามเช้าก็ขายผักอยู่ละ มาคลุมแต่รอบบ่ายอย่างเดียว ดึงผ้าให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใด เห็นบ่ เออ เสร็จแล้วครับ หนึ่งแถว เอ้า มื้อนี้ลาไปชมไว้แค่ส่ำนี้แหละครับผม ครับ สวัสดีครับ